ผมมอง AREN X เป็นเหมือน Dry Martini ครับ ซึ่ง Dry Martini เนี่ยเป็น drink ที่ผมว่าเรียบง่าย แต่มีความยากมาก ๆ ในการทำผมชื่อสุภวิทย์มุทารัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มนะครับ ตอนนี้เป็น Beverage Director อยู่ที่ Rabbit Hole Cocktail Bar สำหรับคำว่า more madly minimal นะครับ ผมมองว่ามันเป็นคำที่ contrast แหละ more เริ่มต้น minimal ในตอนจบ แล้วก็มี madly ตรงกลางอีก ผมคิดถึงว่าการใส่อะไรลงไปที่มีความหลากหลายมาก ๆ แต่เราสามารถ simplify มันให้รู้สึกเรียบง่าย และตอบโจทย์ในทุก ๆ องค์ประกอบของฟังก์ชันที่เกิดขึ้นได้ เหมือนกับค็อกเทลแหละ ใส่ลงไปหลายอย่างมากเลยในเครื่องดื่มสมัยนี้ แต่สุดท้ายตอนจบเราต้องทำให้มันเข้าใจง่าย สำหรับผมนะครับ การงานของผมเนี่ยสำคัญมาก ๆ คือการคัดสรรสิ่งต่าง ๆ ที่มันดีที่สุด มันคือความ uncompromise การไม่ประนีประนอมกับสิ่งที่เราต้องการ กับสิ่งที่เราเป็น ผมว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญมาก ๆสำหรับโปรเจกต์นี้ ผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่ผ่านแนวคิด ผ่านประสบการณ์ แล้วก็ simplify มันลงมา ผมก็ได้คิดเครื่องดื่มออกมา 3 เครื่องดื่ม อันที่ 1 นะครับ Private Pool คิดเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Sunny Dazzling ขึ้นมา base เป็น peach มาให้ความ fruity tonic จะให้ความขมเบาๆ ให้ความ fizzy ให้ความซ่า ตัวนี้มันดื่มเมื่อไหร่ก็ได้ อันที่2นะคือ Barcony มันคือระเบียงที่มีบาร์อยู่ ผมทำ drink ที่ชื่อว่า Horizon Time ขึ้นมา จะใช้ตัวของเปลือกโกโก้ครับ ให้ความขมหอมโกโก้ มีการใส่พวก herbs ต่างๆนะครับ จากใบโรสแมรี่ใบ thyme Italian herbs drink เนี่ยจะมีความหนักแน่นประมาณหนึ่ง มองจิบตรงระเบียงมองไปที่ท้องฟ้า ก็เลยชื่อ Horizon Time ส่วนสุดท้าย Courtyard Courtyard เนี่ยผมทำ drink ที่ชื่อว่า Little Forest ขึ้นมา ผมคิดถึงสวน มีสนามหญ้าเขียวๆ มีต้นไม้ มีดอกไม้ ตัวของเครื่องดื่มเนี่ยจะมีส่วนผสมของแอปเปิลวานิลา ยูสุ ให้ความสดชื่น refreshing เมื่อคุณดื่มไปครับ คุณจะได้กลิ่นดอกไม้เล็กๆ บางๆ มาด้วย เพราะผมใส่น้ำเชื่อมที่มีกลิ่นของ elderflower ลงไปด้วย อันนี้คือทั้ง 3 เครื่องดื่มนะครับที่ผม create และสร้างสรรค์ให้ทาง AREN X โดยเฉพาะ ผมว่าเราไม่ต้องการความซับซ้อนมาก ๆ ในชีวิต เราต้องการความเรียบง่าย เราต้องการฟังก์ชันที่ตอบโจทย์จริง ๆ ในชีวิตอะ และผมว่า AREN X ตอบโจทย์ตรงนั้น